สวัสดีพ่อครัวครับ
สวัสดีครับ
ตำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตำกุ้งสุกยอครับ
ตำกุ้งสุกยอ เบลลำไยโตห้าหนึ่งแก้ว วันนี้ออเดอร์สะพัดมากทุกคน โอเค
โคตรไข่เค็มเลย
ตอนนี้เหลือพ่อครัวพี่นัทคนเดียวนะครับ ลูกน้องไป กินข้าวกันหมดละ
รอพี่ไปพี่มาเดี๋ยวนะ บอกไปได้ทุกที่
อืม อันนี้แบบติดครกเลยเหรอ
แบบติดโอ๊กไม่คิดเลย
อ่ะตำไทยมีถั่วมีกุ้ง
ของข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดไข่เค็ม
ทำไมน้องเบสยืนเรียบร้อยจัง
เราจะติดใส่แมส
อ่า
เพราะว่าถอดแมสออกแล้วแสบจมูก
โอเค
เป็นอะไรคือว่าถั่ว
มาต่อไป
มากุ้งยอ
มากุ้งยอนะครับ มาคือปูมานะครับ เดี๋ยวลูกค้าหาว่ามาจริงๆไม่ใช่นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิด
อืม
มากุ้งยอ ปูมานะครับ เออแต่ก็แปลกเนาะร้านเราไม่เรียกปูเนาะเรียกม้า
ก็
<laughs> เรียกปูกุ้งยอ
มา เรียกกุ้งยอมากุ้งยอ
มากุ้งยอไปเลย
อันนี้เป็นม้าม่อน
มามอน ลูกค้าสั่งติดครกจะเผ็ดไหมเนี่ยอันเนี้ย <laughs> ดูจากพริก
แบบ
พริกรอบครกนี่คือแบบ
เรามีระดับความเผ็ด
อ่าอ่ะแล้วแต่ว่าจะโกยสูงไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ระดับความเผ็ดเรามี
เผ็ดน้อยๆก็โกยต่ำๆหน่อย
อืม อันนี้เป็นเทคนิคเรานะเทคนิคคนอื่นไม่รู้นะ
อ่า อ่าแต่วันนี้ได้เป็นปูม้ามีไข่นะฮะ มีไข่มีมันปู กล้ามใหญ่ๆ แซลมอน
ผมมาจะจุกไปเลย
นี่ครับ โอ้โหฉ่ำเกินฉ่ำเกิน
ฉ่ำมากเลย
ฉ่ำมาก เนี่ยใครว่าไม่แซ่บอะต้องมาลองนะ ขนาดแค่แค่ดูในจอนี่ก็คือแบบโอ้โห อยากกินแล้วอ่ะ แล้วจะไม่มาลองได้ยังไงทุกคน
ต้องลองลองไม่ได้เล่า
ลูกค้าหน้าร้านก็คือแบบเยอะเลย เต็มเลย ตอนนี้
ปูม้าเหมือนเดิม
ปูม้า
ปูม้ายอ
แซ่บ
เห็นแล้วลายไหล
แซ่บหลายโอเคจ้า อุ้ยใครสวยจังเลย
แยกแขงแยกเส้นเหรอแยกแขง
เออ ไม่เอา <laughs> พนักงานร้านนี้ดูแลดีมากนะฮะ
ปูม้า
มาปูม้ารัวๆ
ปูม้ามารัวแล้ว
ปูม้าผู้ชายก็จะกล้ามโตอย่างนี้นะปูม้าผู้หญิงกล้ามเล็กกว่า
มากุ้งม่อน
มากุ้งม่อน
แขงแขงแขงลูกค้าแยก
นี่ครับ พ่อค้าก็แอบมือสั่นเล็กน้อยนะ ไม่รู้ว่าปูหนักหรือว่าไม่ได้กินข้าวนะ
มือสั่นหิวข้าว
หิวข้าวใช่ไหม บ่ายสามแล้วพี่นัทข้าวเที่ยงไม่กิน
การสั่น
ทุ่มเทให้ลูกค้าสุดๆ
มันจะอีกนานอยู่ประมาณสักสี่ห้าโมงเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวเที่ยงรวมกับข้าวเย็นเงี้ยเหรอมื้อเดียว แอบลดน้ำหนักหรือเปล่า
มันมันไทยโอ้
ลดน้ำหนักก็ใช่แล้วอะไรเบส เบสพูดให้จบเบส
มันหลอกเจ้า
อืม เอาจากนี่เดี๋ยวเขาไปหน้าบ้านต่อ
อ๋อ
พูดเยอะไม่ได้
พูดเยอะไม่ได้
ไม่ต้องห่วงมะเขือเทศเราจุกอยู่แล้ว
อืม จุกจริงนะ วิตามินซีจัดเต็ม
ส้มตำสุขภาพ
ทำอะไรพี่สุ
เอาให้เอาให้จุกไปเลย
นี่ครับ
อืม
โอเคครับ
มาต้มเส้น อืมแล้วแบบความเผ็ดมันก็จะแสบตา
ไปแค่ได้แล้ว
เรียกกุ้งสุกแล้ว
ฮะ
โลเล่ได้เจ้า
กี่ทุ่ม
เล่ที่เจ้า
อืม
แม่เนาะ
ค่อยไปให้เนี่ยนะ
มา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 
เครื่องทุ่มสิบแปดคูณสิบสองสิบแปด
มามา
สิบแปด สิบแปดคูณสิบสอง
นะจ๊ะเบส
แปดคูณสิบสอง
มีคลิปหลักฐานนะพี่บูมยังไม่พลาดจะโคกครับ มีคลิปหลักฐานนะ
อย่าใส่ก็ได้
พี่สุทำอะไร เติมของ พนักงานสุดสวยของเรามาเติมของนะครับ <laughs> มันแอบอยู่ตรงนั้นนะ เห็นแล้วใช่ไหม
ฮะ อะไร ฮะ ฮะ ไม่ได้
เราจะรู้ความจริงตอนคลิป on air โอเค
รู้ว่า
รู้ว่าอะไร
ฮะ อะไรเมื่อกี้นั่นแหละ ฮะ
ไอเบสแอบกินอะไรอ่ะ โอ้ นึกว่ามีขนม เดี๋ยวว่างให้หน่อยครับ
โอ้ลืม
โอเค
อันนั้นจะมาลำข้าว
โอเคครับ น้องเบสกินข้าวยังครับน้องเบส
ยังครับ
บ่ายสามแล้วนะครับ
อีกแป๊บ
อีกแป๊บหนึ่ง เจ๊คงดีใจอ่ะ คือแบบว่าทุ่มเทมาก ทุ่มเทสุด
อืม อ่ะให้ปีกสักหน่อย
อันนี้เป็นน้ำตำแยกนะ
น้ำตำแย่
โอเคครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ อยู่กันที่ร้านเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซบนัวบันเทิงศิลป์นะครับ ที่ทุกคนดูอยู่นี้ก็จะเป็นเกาเหลารวมนะครับ จะมีปูม้าแซลมอน กุ้งสดหอยแครงแล้วก็หมูยอนะครับนี่ ปูม้ามีทั้งปูม้ามันปูม้าไข่เลย แซลมอนเน้นๆหอยแครงฉ่ำๆมา แล้วก็ เส้น เป็นตำรวมนะครับอันนี้ น่าทานมาก ราคาเท่าไหร่ครับพี่นัท
สี่ร้อย ไอ้ห้าร้อยห้าร้อยสี่สิบ
ห้าร้อยสี่สิบนะครับ
ทำไมราคาอะไรอย่างเลยนะ
มาพร้อมเสิร์ฟครับ ลูกค้ามาทานได้เลยนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ลูกค้าทางบ้านก็สามารถกดในตะกร้าได้เลยนะครับ หรือทักแชทเข้ามาก็ได้นะครับ มีทั้งน้ำปลาร้า น้ำส้มตำพร้อมทานนะครับ จัดส่งทั่วประเทศเลยครับ โอเค
แล้วก็สองห้าแล้วก็สอง
ฮะ ตำเส้นนิ่มๆตำเส้นนิ่ม
เส้นนิ่มๆคือหนักมากเลยอ่ะ
ๆเออ ตำเส้นนิ่ม
อร่อยเราใส่เส้น
ตำเส้นนิ่ม
คนแก่กินหรือเปล่าวะ
ๆหึ
เส้นนิ่มๆมีคนแก่กินหรือเปล่า
เออใช่ใช่ มะเขือเทศกับแซลมอนเหมือนกันเลย ผมขอตัวฝักยาวนะ เอามะนาวสีนะ
ผมจะไหนบางทีอะ
ของพี่อยู่มุมนะ
นี่ผมเอาอันนี้ออกมา
ของพี่อยู่มุมสุดฝั่งนู้นนะฝั่ง